ซาลาห์ฟื้นฟอร์ม ลิเวอร์พูลเริ่มเข้าระบบ ลิเวอร์พูลอยู่ในช่วงปรับทีมหลังเสริมแนวรุกหลายรายในฤดูกาลนี้ทำให้จังหวะเกมบุกต้องใช้เวลาในการประสานงาน ผู้ได้รับผลกระทบชัดที่สุดคือโมฮัมเหม็ดซาลาห์เพราะตำแหน่งฝั่งขวาเปลี่ยนไป ต้องเล่นร่วมกับฟริมปง โซบอสไลแทนคู่ขาประจำอย่างเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ช่วงฟอร์มสะดุดจึงเกิดจากความไม่ลงตัวของระบบมากกว่าปัญหาสภาพร่างกาย อาร์เน่อแก้ด้วยการลดภาระการปั้นเกมให้กองกลางเชื่อมบอลและปล่อยให้ซาลาห์เน้นจบสกอร์ ผลเริ่มชัดในเกม เอฟ เอ คัพที่ชนะไบรตัน สามประตูต่อศูนย์ เขามีส่วนร่วม สอง ประตู ทำประตูในลีกไปแล้ว สี่ ประตูกับอีก หก แอสซิสต์ ภาพรวมชี้ให้เห็นนะครับว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่คุณภาพ แต่คือจังหวะของทีม เมื่อซาลาห์เข้ากับเพื่อนใหม่ เกมรุกลิเวอร์พูลก็กลับมาไหลลื่น และมีลุ้นเร่งฟอร์มในช่วงท้ายฤดูกาล